รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น ร่วมชื่นชมความเสียสละของคุณครูโรงเรียนมาตาพุทธพันพิทยาคารจังหวัดระยอง กับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ ชุมชนนักคิดพิชิตขยะพัฒนาแนวคิดคำนวณผ่านบริบทชุมชน ของโรงเรียนบ้านท่าข้ามจังหวัดตรังสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง Stand Alone โรงเรียนขนาดเล็กของสปปสุพรรณบุรีเขต สาม พัฒนาตนเองทั้งด้านอาคารสถานที่และการเรียนการสอน จนสามารถตอบโจทย์ด้านคุณภาพการศึกษาได้เป็นอย่างดี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม นวัตกรรมการพัฒนาและการส่งเสริมการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนบ้านครวนม่วงจังหวัดกระบี่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ กิจกรรมโอท็อปจูเนียร์สบู่สมุนไพรของโรงเรียนบ้านซับตะเคียนจังหวัดนครราชสีมาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ และในช่วงของครูดีศรีสสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูเสริมปราณพรหมคุณครูโรงเรียนบ้านสาราลูกไก่จังหวัดนราธิวาสสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่งกับตอนที่มีชื่อว่าครูเสริมครูผู้สร้าง ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป